ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดพระงามก็ที่นี่ก็มีเรียกว่าประตูแห่งกาลเวลา แต่ว่าตอนนี้ผมอยู่ตรงป้ายก็บอกวัดพระงามหรือ วัดชะรามนะครับ ตั้งอยู่นอกเกาะเมือง Ayutthaya ทางด้านทิศเหนือ บริเวณทุ่งขวัญ วัดเนี่ยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกก็มีเจดีย์แปดเหลี่ยมเป็นประธานของวัดนะครับ ก็มีกำแพงแก้วสิ่งก่อสร้าง บอกวัดพระงามเนี่ยไม่สาไม่ปรากฏหลักฐานเอกสารว่าสถาปนาขึ้นในปีใด แต่ปรากฏในโคลงบทที่ ยี่สิบสาม ของนิราศ นครสวรรค์แต่ก็เชื่อว่าแต่งขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ได้เอ่ยถึงวัดนี้ ก็จากการ ศึกษาโบราณคดีก็บอกวัดนี้สร้างมาตั้งแต่สมัย Ayutthaya ตอนต้นและถูกทิ้งร้างไปเมื่อคราวเสียกรุงก็ส่วนใหญ่วัดก็จะสร้างมานานแล้วก็เสียกรุงไปแล้วก็ร้างนะครับ เกือบจะทุกวัดแหละครับ อันนี้ก็มีพ่อค้าเข้ามาขายปลา ก็ไปดูประตูแห่งกาลเวลาก็ไม่รู้ยังไงก็คือประตูนี้มันจะย้อนเวลาได้แบบเป็น time machine หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ไม่เคยมาเหมือนกันนะครับสำหรับที่นี่เดินเข้ามาก็ เจอทุกที่ครับแม่ค้าขายลอตเตอรี่นี่ก็ บรรดานักเสี่ยงโชคก็มีโอกาสได้ลุ้นกันตลอด อันนี้เขาบอกว่าวัดพระงามคลองสระบัว ครับ คือไอ้วัดชรามเนี่ยมันไม่มีความหมายคงเรียกเพี้ยนกันเป็นวัดพระงาม อ๋ออันนี้ครับประตูแห่งกาลเวลาก็ ไม่รู้ว่าเดินข้ามไปแล้วมันจะข้ามไปอนาคตได้หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> อันนี้ก็จะเหมือนเป็นต้นโพนะ มันก็คล้ายๆพวกโบสถ์ที่มันถูกโพฮะก็ คง เขาเรียกมันคงโครงสร้างได้เพราะว่ามันมีรากไม้เกาะอยู่เพราะไม่งั้นมันคงพังไปหมดแล้วล่ะ อันนี้มันน่าจะเป็นประตู เข้าวัดนะนะฮะ นี่ก็จะมีคนมาถ่ายรูป เยอะเหมือนกัน ผมกำลังเดินผ่านสตาร์เกตหรือเปล่าไม่รู้นะ ประตูแห่งกาลเวลาครับก็ปุ๊บมาอยู่ในอดีตหรือปัจจุบันก็ไม่รู้เหมือนกันครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมเขาเรียก อ่าประตูแห่งกาลเวลาครับก็ เข้ามาแล้วอาจจะเป็นกาลเวลาในอดีตหรือเปล่าคือเราเข้ามาแล้วก็เห็นร่องรอยของอดีตนะครับ ของวัดพระงามนี้ก็คือ ดูแล้วก็ผมเห็นเจดีย์ประธานอยู่องค์เดียวนะ ที่เหลือนี่ก็ไม่เห็นอะไรเหมือนกัน อันนี้หันมารอบๆมาด้านหลัง ครับ ถ้าบรรยากาศนี่กลางคืนนี่ก็โอ้โห ใช้ได้เลยเนี่ย อุโบสถนะฮะ กว้างประมาณสิบห้าเมตรยาวสามสิบสี่เมตรโอ้โหถือว่าใหญ่มากเลยมีมุกยื่นออกมาทั้งด้านหน้าด้านหลังที่ทางโบสถ์นี่หันไปทางทิศตะวันออกนะครับ ซึ่งถ้าเป็น ความเชื่อในเชื่อในช่วงของ Ayutthaya ตอนกลาง ลงมานะครับ อันนี้ก็ เราก็จะเห็นเสาร่วมนี่เป็นแบบเสากลมเลย ชิ้นส่วนของพระพุทธรูปหินทรายนะครับ อาจจะเป็นรูปแบบทรงเครื่องหรือเปล่า ทางด้านหลังนี่ก็จะเห็นเป็นเจดีย์องค์ใหญ่แบบแปดเหลี่ยม มันมีพวกอิทธิพลของพวกล้านนาหรือมอญเข้ามาครับ เพราะแต่ Ayutthaya โดยตรงเนี่ยเขาไม่สร้างหรอกครับแปดเหลี่ยม เป็นแบบทรงระฆังนะครับ เจดีย์แบบนี้เห็นค่อนข้างจะเยอะมากเลย ผมเดินลงมารอบๆเจดีย์นี่ก็ รอบๆนี้ก็ปลูกดอกไม้ ทองอุไรไว้ก็ สวยงามครับก็ พอจะเห็นวิวทิวทัศน์ตรงถนนนะครับเดินมาทางด้านหลังของ เจดีย์ที่วัดพระงามนะครับแปดเหลี่ยม ผมว่ามันน่าจะ เป็น Ayutthaya ตอนปลายละมั้งผมว่า เพราะมีอิทธิพลของล้านนาชัดเจนเลยล่ะ เนี่ยฐานยืดแล้วก็มีเขาเรียกว่าลวด ลูกแก้วอกไก่คาดสองเส้นอย่างเงี้ยฐานยืดสูงๆอย่างเงี้ย แบบล้านนาครับผสมผสานกันไป ไปเสมาโอ้โหเป็นแบบหินชนวนแบบใหญ่อย่างนี้ก็อาจจะเป็น Ayutthaya ตอนต้นละครับ ก็เป็นไปได้ครับวัดนี้เริ่มสร้างแต่ Ayutthaya ตอนต้นนะครับ แต่ว่าสิ่งปลูกสร้างอะไรต่างๆนี่มันก็อาจจะมีการพัฒนามาเรื่อยๆครับ บ่งบอกยากครับบางทีวัดนี่ก็การสร้างวัดมันก็ธรรมดาครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆมันจะมาอย่างนี้หรอกครับมันก็มีการพัฒนาการมันมาเรื่อยๆครับ โบสถ์วิหารเจดีย์อะไรต่างๆมันก็ ค่อยๆสร้างทยอยถูกสร้างให้ใหญ่โตขึ้นนะครับมีการบูรณะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยมันก็มันจะมาบอกว่า ไอ้เจดีย์แบบนี้มันจะเป็น Ayutthaya ตอนต้นเลยไหมมาพูดยากเหมือนกันครับ แต่ว่าเสมานี่ก็เป็นตัวที่บอกได้เลยว่าอันนี้เป็นตัวที่เก่าที่สุดก็คืออันนี้เป็นหินชนวนแบบ บิ๊กๆอย่างเงี้ยครับ Ayutthaya ตอนต้น สำหรับวัดพระงามนะครับหรือวัดชรามนะครับก็ ประตูแห่งกาลเวลานะครับก็ท่านใดไม่เคยเข้ามาก็ลองเข้ามาดูครับเพราะว่า มันก็เป็นสิ่งแปลกประหลาดนะครับแต่ว่ามันก็จะคล้ายๆกับพวกโบสถ์ปกโลอะไรทั่วๆไปนะฮะก็ ลองดูครับผ่านเข้ามาแล้วก็จะเห็นกาลเวลาก็คือภายใน อารามของวัดพระพระงามนี่ก็คือการเวลาแห่งอดีตครับผม